สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ เรามาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนล ไม่มีอะไรมากครับผมเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมเลยนะครับ เหมือนเดิมครับบ่าวต้อม
หาอยู่หากินจ้ะ
กับสาวลุง หาอยู่หากินคือเก่าครับ แต่วันนี้บ่าวต้อมมาที่ทะเลนะครับ มาสองคน บ่าวต้อมกับสาวลุง ดูบรรยากาศครับบรรยากาศโดยรอบ สวยงามครับ บรรยากาศสวยๆครับ วันนี้บ่าวต้อมมาหาปูครับหวิง ซ้อนตามน้ำขังๆเล็กๆน้อยๆครับนี่ มันก็พอพอได้ครับนี่ พอมีนะครับมีอยู่เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม อ๋อได้แล้ว
เป็นแหละ
แต่ก็โคบออกมา สาวลุง
ยังปูเหรอ
บ่าวต้อมอยากได้เนี่ย
อะไร
บ่าวต้อมไม่มี
ไม่ยังอีกเปิดนะ
หอย โอ
หอย
้ หอยอะสาวลุง
หอยยังเนี่ยหอยนางรม
หอยนางรมเนี่ยตัวยังใหญ่เลยพี่น้อง
นี่บ่
เฮ้ยนั่นแน่นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวบ่าวต้อมหาก่อน
เอาค้อนเอาไอ้นั่นบอกว่า
เดี๋ยวบ่าวต้อมหาอะไรที่มาทุบก่อน
แล้วก็เสียละง่ายก่อนเนาะ
พี่น้องเรามาดูนี่ หอยอะไรสาวลุง ฮะ
จักหอยยังหอยนางรมบอก บอกมีอุปกรณ์แล้วหิน
เอาหินทุบมาสาวลุง
<laughs> ได้มาบ่ต้องสิไปใส่ไหนใส่ถุงเหรอ
ฮะ
ใส่ถุงเต้
บ่ต้องกินสดๆเลย
โอ้ย
บ่
ดูนะ ตัวเบลอเลย
บ่ต้มแสบมือหมดแล้วเนี่ย
ไว
โอ้ย นี่พี่น้อง บ่ต้อมไม่เคยเห็น ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ อืม
พูดนะ
พี่น้อง บ่ต้อมเพิ่งมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแบบนี้ พี่น้อง ปี ตัวเท่าฝ่ามือเบาต้อมเลย หอยนางรม บ่ต้อมมาหลายทีแล้วไม่เคยเห็น นี่เพิ่งเห็นเนี่ย สาวลุงเคยเห็นไหม
ยุบมาค่ะ
บรรยากาศสวยนะพี่น้อง วิวทิวทัศน์ได้สวย สวยดีครับพี่น้อง เอาสาวลุงสาวลุง
<laughs>
ได้ไหมสาวลุง
จะกุ้งจะปูป่ะเนี่ย
เอาทั้งกุ้งทั้งปูพี่น้อง
อุ้ย
ตัวใหญ่นะสาวลุงตัวปักใหญ่
เออตัวน้อยอะไร
ตัวน้อยว่ะเฮ้ย
เด้ทั้งกุ้งทั้งปู
ทั้งกุ้งทั้งปูพี่น้องเฮ้ย
มันโดดซะเลยนะ
โดดดิ
อุ้ยหืม
เป็นไงพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ ปูตัวใหญ่ใหญ่ กุ้งก็เอาพี่น้องปูก็เอายังอีกนะเนี่ยสาวลุง
ปูนะ
อืมบ่าวต้อมว่า เรามาดูปูพี่น้อง เราเริ่มได้กันแล้วปู ตัวใหญ่ด้วย
เอาทั้งปูทั้งกุ้งปูนะ
เอาทั้งปูทั้งกุ้งกุ้งกุ้งแตกกระเพิบอยู่
ภาษายังกุ้งแต่กับเพื่อนเลย
จักเฮาก็บ่จักเห็นเขาเรียกกันเอิ้นกันโอ้พี่น้องเบิง สาวลุงจะให้บ่าวต้อมงัด
อันนี้เดี๋ยวงัดอยู่นะ
ไหนงัดแล้ว เบิงก้อนหินก้อนนี้พี่น้อง สาวลุงใช้แรงงานบ่าวต้อม สาวลุง
ไหม
ฮะ
แต่กับพ่อนะ
สาวลุงอันนี้หอยอะไรเนี่ย ฮะ นี่
กินได้นะ
โอ้ เบิ่งกุ้ง พี่น้องสาวลุงหากุ้ง พี่น้องอันนี้หอยอะไรนี่ บ่าวต้อมไม่รู้จัก แต่ไม่มีตัวนะพี่น้อง บ่าวต้อมจะเก็บไปให้ น้องเชี่ยว บ่าวต้อมว่าสวยดี สวยไหมพี่น้อง สวย เป็นยังดีวะ สาวลุงนี่สาวลุงมาก้อนนี้วะ สาวลุง
น้ำอะเจาะเจ๊ะ
ฮะ
น้ำอะเจาะเจ๊ะนะมี
จะงัดขึ้นไหมไม่รู้ โอ้ยเหยียบแต่ปิง
<laughs> อันอย่างตีนบ่ อันอย่างขาอย่าง
ปูสาวลุงปูมีปูด้วย
ใช่ไหม ที่ไหน ที่ไหนอะ
นี่อ่ะสาวลุง
ปูดิ
ได้ไหม
ดิ
ไหนสาวลุงโชว์ โชว์สาวลุง โอ้ นู่นดูตะกร้านะสาวลุง
ยังจะโต โอ้อยู่ในนี่ก็ยังบ่
ตัวเดียว ไม่รู้ดิ
เอ้ย
ฮะ
อะไรวะ
มีแต่กุ้งโอ้พี่น้อง เบิ่งนี่เบิ่งดิกุ้งเนี่ยพี่น้อง เราใช้สวิงซ้อนเอา อ๋อหลายนะสาวกุ้ง เบิ่งเจ้าบาทด้วยสาวลุง อ่าพี่น้อง อ๋อต่อหลายข้างขนาดเลย อ๋อเบิ่ง หมอต้มมากันแป๊บเดียวเนี่ยสาวลุง มีอีกไหมสาวลุง มันอะไรเด่นเต้นเมื่อกี้นี่มันต้องมีดิ
น่าจะปูอีกแล้วมั้ง น่าจะปูคิดว่านะ
ฮะ
คิดว่าน่าจะปู ปูก็ไล่หลายกุ้งไปเลย
ไม่ถ้า ตะปูเปล่าต้องอะไรงัดอีก
ได้นะจะงัดงัดงัดไปแล้ว
เนี่ยสาวลุง ดูกุ้ง
มีปะ มีปะมองเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว มีแท้
ไม่รู้
ที่เราบอก มันจะฝังอันนี้เด้ มีไหม บ่มีป่ะ มา ตามมา
โอ้ยปลาไหล ปลาไหล
เฮ้ย
ปลาไหล
นี่จะปิงเหรอ
ต้องงัดสองคน
เอา อึด
โอ้ปูหาม
ดิว่าเลยวะเขาเลยดิ
โอ้เจ็บหิน
ไปเลยแล้วปะเนี่ย
เข้าไปในรู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ช่วยหนึ่ง
อะไร
ย่านปูอยู่ในนี่นะ นี่บ่ ดิ
ไม่มี
โอ้ปิง เอาออกไหมเอา ยักกลับคืนบ่ตะ เอากลับคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิจับเด้อ โอ้ยตัว
ปล่อยนะ
อืมปล่อยเลย เนี่ยอันนี้ บ่มีไว้ยันไปหันจะไปงัดมัน จะไปงัดอันนี้ กุ้ง ปูน้ำบ่นี่นี่ดิบ่ต้องปูน้ำ
มีปูน้ำเพาะได้ได้
อืมโอ๊ยโอ๊ย นี่ดิ
โอ้นั่นดิได้อีกแล้วพี่น้องทั้งกุ้งทั้งปู เลือกเอาจะเอาอะไรก่อน
เดี๋ยว
ไร
มันคือโซ่คักแต่ละประเทศนี่
อันเดฉลาดเหมือนกันเนาะสาวลุง สาวลุงมาจับเอาเลยล่ะ
ไว้ ที่กัดเนาะ
สาวลุงย่านหยัง มันบกัดดอกสาวลุง
เอาสอง
หนึ่งหนึ่งลง
มีนะ ว้ายปลาไหล
เอาตีนออกตีนนี้ตีนนี้
เอา เอาเอา
โอ้ย
มีปูมานะ มีแต่ปลาไหล ปลาไหลทะเลนี่เขาเรียกปลาไหลทะเลป่ะเนี่ย
อืม
โอ้ โหนะ เอานะ โอ้ย มีนะปูเนาะ
ไม่เห็นมี
เบิ่งที่มีอันนี้นี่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 บ่ต้องบ่เห็นปู
เฮ้ย
ไหนมันอยู่นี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 ่ เฮ้ย
ไม่เห็น
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
ยังนี่ตัวยาว
ปลาไหล เอาออกก่อนตี
เฮ้ยไปแล้วปูก็ไปแล้ว
ซ่อนเอาปูป่ะนี่
มาจับจำ
เอา
ยัง
ไปไหนแล้ว
ไป
ตัวเมื่อกี้
จักแล้วนั่นนะเข้านั่นนะมั้งนะ ไป
พอได้พี่น้องพอได้ คนนี้ล่ะ สลงงัดไหวป่ะ
โอ้ย
มีไหม
งัดงัดสองคน
มีไหม
มีปะ
บ่ต้องไม่เห็น บ่ต้องเห็นตะปิง
โอ้ย กุ้งขนาดเลยกุ้ง
สลง มาซ่อนนี่วะ ลองดู
แต่อันนี้ปูยกออกไปก่อน
โอ้
เบิ่งได้ปะเดี๋ยวนี้จักสิเข้าไปทางใด ไปทางไหนปูก็ได้ เห็นอยู่ปะ
ไม่เห็นสลง
ไป ทางป่าจักป่าไปสั่งบ่
เอาเอาไปก่อน
นี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไปทางไหนล่ะ ไปไหนล่ะ ปลาเอียงเนี่ย
ปลาเอาไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ต้องดูปลาดิ
จักปลาเอียง ปลาเอียง
ปลาอะไรเนี่ยพี่น้องได้ได้ฮอตปลาพี่น้อง เอาให้แมน
น่าจะมีอีกมั้งเหรอ
<laughs>
ตัวนะ
นี่มาสลุงมาสลุง พี่น้อง
นี่เลยนี่เลย
พี่น้องพี่
โอ้บะ
โฟกัสเลยพี่น้องสวยจัดชัดเจน
นี่วะ
จ้าจับเลยสลุง ลองมือนะ
กาใจเมียว่าแบบนี้ ไอ้นั่นนะ
โอ้ดูตัวดิพี่น้อง ตัวใหญ่ นี่นี่ก่อนนี่ มาทำเลยก่อนนี่ก่อน
เนี่ย
มาดูสิ ถ่ายพี่น้องมึงเนาะ
โอ้ย
ถ่ายพี่น้องมึงถ่ายพี่น้องมึง
อืม
อันเด ได้อีกแล้วพี่น้อง
อุ้ยไปแล้ว อุ้ยเอาไหม กัดบ่
ดูพี่น้องดูบอต้อมกำ
ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว ต้องจับให้ดีพี่น้องไม่งั้นแล้วโอ้โห บ่อต้อมมาหาแต่ทีไรหนีบบ่อต้อม เลือดออกทุกที ปูนี่ ได้สรุป อุ้ยดูพี่น้องตัวบักอย่างใหญ่เลย สู้ด้วยสู้ด้วยพี่น้องสู้ด้วย มันสู้กับสาวลุง
กุ้งอะไร
อ๋อดูกุ้งพี่น้องกุ้ง กุ้งแตกกับคาบเลยพี่น้อง กุ้งหลายขนาด โอ้ยกุ้งไหล หลายขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่อต้อมกับสาวลุง เราเอาไปตำบักหุ่งเนาะสาวลุงเนาะ อ๋อตัว เอาดีๆเอาดีๆ แต่ลองเอาดีๆ เราไปตำใส่บักหุ่งเนาะสาวลุง
ต้องขั่ว ขั่วก่อนค่อยตำใส่หมู
หัวก่อนแล้วตำใส่บักหุ่งเนาะสาวลุงเนาะ จะไปกินให้พี่น้องดู มีปู มีกุ้ง อยู่ในตู้เรามีอะไรสาวลุงมีมีหมึกกันด้วยเนาะ
อ้าว ออกแล้วตัวใหญ่เนี่ยไปทางไหนแล้วพวกนี้
มีไหมมีไหมสาวลุงมีไหม
นี่นะนี่นะ
อ๋อ พอได้พอได้พี่น้อง โอ้แน่น ปูปูปูสาวลูกปู นี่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 ถ่ายพี่น้องถ่ายพี่น้องดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องดู
โอ้ย
ไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วสาวลูก
ได้
นั่นนั่นนั่น
เอาเลยเอาเอาเคลียร์ใส่
เคลียร์ไงสาวลูก
เอาเข้าหูแล้วบัดทีนี้ เข้าในแล้ว เฮ็ดเป็นเลนไหน บ่ได้ซ้ำเลย
บ่ต้มเอาจนได้แหละนี่ บ่ต้มไม่ได้เอานั่นก็เอานี่ก็แล้วกันอย่างนั้นนะ
ยังหอยเหรอ
นี่นะหอยนี่พี่น้อง
เอาเอาเอาตัวใหญ่เลยจะเลย
หอยตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบ่ต้มขอหอยเอาเอาหอยก่อนนะ
โอ้ยปีนตัวเบลอเลย
สาวลุง ให้เดี๋ยวให้สาวลุงถือกล้องก่อน เดี๋ยวบ่ต้ม
บังงัดปู หาปูพี่น้องลำบากขนาดนี้บ่ เฮาบ่มีอุปกรณ์หาปูเหมือน เหมือนเพิ่นหาเนาะบ่ต้อมเนาะ
อืม
เราต้องเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่
เฮ็ดแบบนี้แหละ เอางัดไงเอา งัดลึกเอาตามหินเนี่ยพี่น้อง
น่าจะหลายโตอยู่บ่บ่ต้อมเอ้ย ถ้าเอาขึ้นได้น่าหลายโตอยู่
เอาต้อมมาขึ้นได้อยู่แล้ว
คิดว่านะ นั่นดินั่นดิเข้าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นน่ะพี่น้องเดี๋ยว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 
เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่บ่รู้ลงอยู่บ่นั่น ลงอยู่บ่ล่ะ บ่ลงบ่ต้อมเอ้ย มันตะกุ้งเต้น เดี๋ยวนะ โอ้ยไอ้นี่ได้ได้เดี๋ยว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 
อึ๊บว้า
ลงแล้วมั้งแน่ได้แล้วได้แล้ว
ลงแล้ว บ่อต้มลงทุนดูดินี่ ดูหินก้อนนี้กับบ่อต้มดิ ดู บ่อต้มงัด สุดยอด
คุณนะพี่น้อง
หมดยังสาวลุง
น่าจะยังสาวลุงคิดว่านะ
มาเอากล้องเอากล้องให้บ่อต้ม แต่สาวลุง เอาปูไปเก็บ
น่าจะน่าจะยังอยู่คิดว่า
เขียวอ่องตั้งเลยปู
อุ้ย เอากุ้งก่อนเอากุ้งก่อนเก็บกุ้งก่อน
เออบ่อต้มว่าแล้วบ่อต้มลืมเลยลืมตะกร้าหมานของเราสาวลุง ลูกสีชมพูของเราอัน
รู้ไหม มารู้ยังสิยังอีกอยู่ป้าดกุ้งพุ่นน่ะ
โอ้ยพี่น้องกุ้ง พี่น้องเบิ่งกุ้งดูพี่น้องเป้ เป็นตาสะออนกับบ่อต้มแน่ บ่อต้มเราสะออนขนาดเลย โอ้หมดแรงเลยพี่น้องเฮ้ย งัดหินก้อนนี้เมื่อกี้นี้ บ่อต้มตั้งใจตั้งใจทำคลิปให้พี่น้องดูเลยนี่ อ๋อสองบาทพี่น้อง มึงดูเฮ้ยเฮ้ย แต่ละบาทพี่น้องเอ้ย ออกมาเถอะลูก จากบ้าน จากบ้านบ่าวต้อมมามานี่ก็ ประมาณ ประมาณประมาณประมาณสามสิบโลได้พี่น้องเอ้ย
ปูคิดว่ามีน่าจะมีอีกบ่ต้อมโอ้บาทสามไปยังบ่ต้อม
อ๋อตัว สามบาทแล้วพี่น้อง สามบาทแล้ว
คิดว่ามัน
ตะปูมีอีก
บ่ต้อมบ่ลื้อนั่นบ่
ฮะ
บ่ลื้อหินไปนั่นบ่ ฮะ บ่ลื้อไปคนเต้ คิดว่าน่าจะมีอีกนะปูนะ
สาวลุงถามบ่าวต้อมสักคำไหมว่า บ่าวต้อมจะยกรอดไหมทีนี้ เอา เอาเดี๋ยวให้ให้สาวลุงถือกล้องให้บ่าวต้อมก่อนเดี๋ยวบ่าวต้อมไงหินอีกรอบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ยังวะเล็บเล็บพอ
ปิ๊งไหมสาวลุง
ง่ายได้บ่
น่าจะได้สาวลุง หมดแล้วมั้งสาวลุง
ไอ้ยัง ปูนเหรอ
อืม
มืดแล้วก็จ้ะ
รอให้น้ำใสจักหน่อยนะสาวลุง เอาค่อยมาไงเอาต่อ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวป้าต้อมจะไงก่อนนี้ให้ดู สาวลุง สาวลุงมาถือกล้องให้ป้าต้อมก่อน
อันนี้ปูตัวใหญ่ยังว่าข่อยมาแล้วนี่นะ
โอ้ย
บอกแล้วนี่
ตัวใหญ่แน่
บอกแล้วมาแล้วยังข่อยเหยียบดิล่ะ ข่อยเหยียบเมื่อกี้นี่
ใส่ใส่
สาวลุงเหยียบสาวลุงเหยียบเมื่อกี้นี่
สาวลุงจับจับดีๆดูดูกล้ามกันเห็นกล้ามไหมนะเห็นกล้ามไหมนะสาวลุง
เห็นไหม
สาวลุงเห็นกล้ามไหมนะ
พูดนะ พูดนะพี่น้อง เอาเจ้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 า
เบิ่งเบิ่ง
ยังบอกว่าเหยียบอย่างว่าเมื่อกี้นี่
บ่ต้อมจะไปอย่างเดียวอ่ะ บ่ต้อมจะไปไงทางนู้น พอได้นะพี่น้องพอได้หาอยู่หากิน ช่วยสนับสนุนกันหน่อยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวต้อมด้วยเข้ามาดูแล้วเข้ามาดูมาชมแล้วก็กดติดตามให้บ่าวต้อมกันนะครับ
เป็นกำลังใจ
เป็น
เรื่อยๆนะพี่น้อง
เพื่อให้เป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้ดู
คิดว่าน่าจะยังอยู่บ่บ่ต้อมเลย
ยังอีกเหรอสาวลุง
น่าคิดว่าน่าจะยัง
เอาสาวลุงต้องถือกล้องทางนั้นน่ะ เดี๋ยวบ่าวต้อมงัด
เพราะว่า น่าคิดว่าน่าจะยัง แต่นี่เป็นหินใหญ่ไหม
นี่เมื่อกี้นี่
ดี
นั่นไงพี่น้อง
ดี
อุ้ยดังตับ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 เลยพี่น้อง อย่าล้อเล่นกับปูนะจ๊ะ ดูดูสาวลุงดูสาวลุงดูสาวลุงเฮ็ดดูสาวลุงเฮ็ด
เนาะ เขาอันนั้นบ่ได้เด้อเด้อนะบ่ต้อง อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาสาวลุงก็จัดการสิ
การที่
สาวลุงจัดการเลย
นั่น
วันนี้บ่าวต้อมกับสาวรุ้งก็สวัสดีครับ
รู้ว่าสิเอาไป ก้อยบ่หรือว่าไปขั่วใส่ตำมะฮงเนาะจังสิแซ่บตัวน้อย พอได้เก็บมาก็ได้ขนาดนี้พี่น้องพออยู่พอกินอยู่จ้ะเนี่ย ได้พออยู่พอกินอยู่ เฮ็ดอะไรล่ะบ่ต้อม นึ่งเนาะจังสิแซ่บ